<laughs> เราจะเอาอาหารให้น้องไก่อ่ะทุกคน อ่ะไปละเดี๋ยวจะเปิดประตูแล้วเดี๋ยวจะวิ่งกรูกันเหมือนเดิม โอเค อ้าวดูจุดเริ่มต้น ตัวไหนนะตัวไหนนะดื้อจังเลย เขาหิวอ่ะ เขารอคอยเวลานี้
อร่อยจริงๆเลย
โอ้ยก็น้องไก่หนูยังไม่ได้กินเนาะ
ไก่ ไม่ดูเรื่องกินมั่งเลย
น้องไก่ยังไม่ได้กินเลย แล้วน้องไก่ก็จะเฮอ <laughs> ไอ้ลงก่อน ลงก่อนแล้วแล้ว เนี่ยมันมาออกตรง ไอ้ ลงไปลงไปเองอะเองอะหัวโจก หัวโจกมากเลยอ่ะอ่ะอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาไปไปไปอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยอาหารมาแล้ว อาหารมาแล้วอาหารมาแล้วอ่ะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอ้ยเองเนี่ยดื้อ เองทำไมดื้อจังเลย อ้าวหนึ่งสองสาม ต้องต้อง ไก่เราดื้อมากเลย อันนี้ไม่กินฮะ มีแต่สละมวนก็ไม่กิน แล้วไม่ละเอียดก็ไม่กินนะ โอ้ยเรียน โอ้ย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 ยายก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยเดี๋ยวให้ไก่กินก่อนแป๊บนึง ยายกินไปแล้วหนึ่งมื้อ หิวอ่ะทุกคนเขาหิว ไก่หิวใหญ่ โอเค มากินไปแล้ว ว้าวน้องไก่หิวแล้ว มุมไหนไม่มืดมุมนี้นะ อ่ะ มุมนี้แล้วกัน กินใหญ่เลยดูสิ มีคนแอบมีคนแอบจีเออเออเออมีใครอ่ะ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 มาทางนี้มานี่นี่เรานี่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  เอาเด็กกระโปรงเกียร์ตึ๊ดตึ๊ด เด็กเคลียร์สิอ่ะ เฮ้ยไม่ได้ใส่ผ้าปิด อาหารของวันนี้ทุกคน จะมีต้นกล้วยเป็นหลักนะ ต้นกล้วย แล้วก็มีพืชผักที่ เอ่อมีผักที่เหลือในตู้เย็นนะ เราก็เอามาใส่ให้นะ แล้วก็มีมะเขือเทศ มีกล้วยสุก เอ่อ แล้วก็ผสมด้วยรำบดนะ เปลือกหอยเปลือกไข่บด ไฮโคมิก หนึ่งร้อย เอ เพิ่มไปด้วย แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่ไปด้วยนะคะ หลักๆก็จะมีแค่นี้ เราผสมรวมกันแล้วมีปลาป่นแล้วก็เกลือป่นเล็กน้อย กินใหญ่อ่ะ อ่ะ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 อย่าเข้า อย่าเข้า ไม่ต้องเอาขาเข้า ไม่ต้องเอาขาเข้า ห้ามเอาขาเข้า แน่ อย่าลงไป ไม่เอาลง ไม่ต้องลง ไม่ต้องลง เพื่อนกินไม่ได้ เน่เน่เน่ไม่เกี่ยไม่เกี่ย กินเฉยๆพอละ นี่ให้เพื่อนลงด้วยสิเอามาทางนี้หรอกเอามาทางนี้เฉยๆจะได้กินได้ เออกินไป โอ้กินไปนะ แมลงวันจะมาแล้ว แมลงวันมาแล้ว มันขี้เยอะแมลงวันมาแล้วเนี่ย หมดทุกอย่างเลยเนาะวันนี้ วันนี้ก็หมดนะจ๊ะ เติมให้ กินแล้วก็เขี่ยไปด้วย เติมให้หน่อย เดี๋ยวต้องเติมน้ำให้ น้ำใกล้หมดแล้ว อุ้ยอย่าเขี่ยเสียดายของเขี่ยอ๋อโน อาหารไม่ร่วง ดูเราทำอาหารเม็ด ทำอาหารเม็ดร่วง <laughs> กินใหญ่เลยอ่ะ หิวอ่ะ นี่ อันนี้ก็ อาหารเม็ด เติมให้แค่นี้แหละ อุ้ย ต้นกล้วย ชอบอันไหนเนี่ย กินใหญ่เลยชอบอันไหน ตัวเองก็อย่าลงไปสิ แน่ ลงไปอีกแล้ว แน่แน่ จะลงไปทำไมลง เออ ธรรมชาติของเขานะ เขาก็ต้องลงเนาะ เออ นี่กินแบบนี้ แน่แน่ กินแบบนี้ไม่ได้หรือไง กินแบบนี้จ้ะ กินแบบนี้ อืม กินใหญ่เลยอ่ะทุกคน เราทำอาหารเม็ดร่วง <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาก็เก็บกินเนาะ เนี่ย เดี๋ยวว่าจะ จะเก็บ เอ่อ จะเปลี่ยนแกลบให้เขาอ่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บแกลบนะ ก็กลายเป็นปุ๋ยไปแล้วนะคะ ไอ้แกลบพวกนี้ก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะ เดี๋ยวไปใส่ต้นไม้ได้เนาะ อ่า เดี๋ยวจะเก็บแกลบ จะเปลี่ยนแกลบให้เขาอ่ะ เดี๋ยวค่อยๆเปลี่ยน แล้วก็ไปใส่ต้นไม้เนาะ หิวใหญ่เลย อืม อันนี้มันจะมี ในรำบดเนี่ยมันก็จะมีแบบเศษข้าวอะเนาะ ก็จะได้กิน เราเพิ่มปลาป่นไปด้วยนะทุกคน ปลาป่นเล็กน้อย แล้วก็ใส่เกลือนิดนึง ส่วนอันนั้นก็คือใบหม่อนนะที่ใส่ให้เมื่อวานเนี่ย ก็เลยเทไปแล้ว เพราะมันแห้งแล้ว ก็เทให้เป็นปุ๋ยในนี้ไปเลย เขาก็ไปเขี่ยหาอาหาร เนี่ยจ้ะทุกคน วันนี้ก็ไลฟ์ไม่นานนะคะ เดี๋ยวต้องไปดูแลแม่ละ ได้เวลาอาหารแม่ละ ว่าวันนี้เหนื่อยทั้งวัน <laughs> อ่ามาดูไข่ อ้าว นี่ไข่เลย เมื่อวาน เมื่อวานได้ไข่ไปสามฟองเนาะ เมื่อวานได้ไข่ไปเท่าไหร่แล้วนะ หกสิบสองใช่ไหม เออ หกสิบสองใช่ไหม น่าจะหกสิบสองนะ ถ้าจำไม่ผิด ได้ไข่ไปแล้วหกสิบ หกสิบสองหรือหกสิบห้า หกสิบห้าหรือเปล่า เออ ไม่แน่ใจ หกสิบห้ามั้ง <laughs> จำไม่ได้แล้ว เออ แล้ววันนี้ก็ได้อีก ได้เพิ่มอีกสี่ฟองนะทุกคน อ่า นับเลขนับไปนับมางงฮะ อ่า ได้เพิ่มอีกสี่ฟองนะคะ วันนี้ก็ไข่ครบ เก็บเลย อืม ไข่สีเนี้ย ตัวไหนไม่รู้อะ เออ ไข่สีเนี้ย เดี๋ยวเราจะไปโต๊ะให้ดูนะ คือมัน มันมีความรู้สึกเหมือนไข่แดงมันใหญ่อะ อืม นะ แต่ไข่เรากินแล้วทุกคนไข่อะ กลิ่นคาวน้อยมาก ไม่ค่อยมีกลิ่นคาวเลย ไข่เรานะ เออ กินแล้วโอเค ไม่คาว ไข่แล้ว ไข่ก็โอเค ใบก็โอเคอยู่ ให้สี่ฟองนะจ๊ะ ถ้าเป็นหกสิบห้าแล้วก็ หกสิบเก้าฟอง จะไม่ผิดน่าจะหกสิบห้าฟองเนาะหกสิบห้าไปแล้ว หกสิบเก้าฟองเนาะทุกคนเนาะ เออ เริ่มงงกับไข่ อ่ะว่าไงจ๊ะพวกหล่อนจะไปแล้วนะ อันนี้ก็เติมเติม เติมถั่วเหลืองอบแห้งให้เขา ก็กินนะเขากินมาก็หมดเหมือนกัน อ่าแล้วก็มีอาหารเม็ดรอให้ น้ำน้ำเดี๋ยวค่อยเติมจริงๆใกล้จะหมดแล้วล่ะอากาศมันร้อนนะต้องเติมน้ำเรื่อยๆอ่ะอากาศร้อนก็จะดื่มน้ำบ่อยกินน้ำบ่อย อืม เดี๋ยวจะเอากระมังใส่น้ำไว้ให้สักนิดนึง โอเคเมื่อกี้เข้ามาบุกตะลุยหน้าดูเลย อ่ะแล้วเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวจะเปิดเพลงให้เขาเสียบแบตมาแล้ว ก่อนหน้าที่เข้ามาก็เปิดให้แล้วรอบหนึ่งตอนนี้ปิด เดี๋ยวก็จะมีการละเมิดลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์เออเบื่อไม่อยากมีเรื่องพวกนี้ โอเคนะคะน้องไก่คะร้อนใช่ไหมลูกน้องไก่ร้อนเหรอน้องไก่ร้อนเหรอ ไก่บอกร้อนมากร้อนมาก ไก่ร้อนมาก เขาก็ร่างร่างกายเขาแข็งแรงดีนะทุกคนดูดูไก่แข็งแรงดีเนาะ แต่ว่าไก่ยังแข็งแรงดีนะ อืม ไม่เหงาไม่เหงาไม่อะไร เขาพยายามสังเกตอยู่นะว่าเขายังแข็งแรงอยู่ไหมอ่ะ เป็นไร เป็นไรเป็นไร อ่ะโอเคได้ไข่ครบแล้วสี่ฟองก็จะไปแล้วนะ ไปแล้วนะคะทุกคนวันนี้รู้สึกเหนื่อยๆค่ะเดี๋ยวไปดูแม่ต่อนะจ๊ะ